ความรักเป็นสิ่งที่ทุกหัวใจโหยหา ความรักเป็นสิ่งที่มีทั้งเล่ห์กลมารยา ความรักจึงนำมาซึ่งน้ำตาและความเจ็บปวด แต่ในอีกแง่มุมหนึ่ง ความรักก็คือสิ่งที่สวยงาม เหมือนสีที่แต่งแต้มจิตใจ เป็นเวลา 7 โมงเช้า ที่นาลี เด็กสาววัย 16 ปี ขี่รถจักรยานยนต์ มุ่งหน้าสู่จุดหมายเพื่ออนาคต นั่นก็คือโรงเรียน อีกเพียง 1 กิโลเมตรก็ถึง เสื้อนักเรียนสีขาวสะอาดรูดติดกับแผ่นอก ก่อเกิดรูปนูนของสองเต้าน้อยๆ ดวงหน้าจิ้มลิ้มน่ารัก ครอบด้วยหมวกกันน็อกครึ่งใบ ปลายผมที่โผล่พ้นขอบหมวกปลิวสะบัดกับสายลม ทิ้งกลิ่นหอมฝากไว้กับปลายจมูกของคนเดินเท้าริมทาง ให้เหลียวมองตามหลัง สายตาของนาลีมองไปข้างหน้าอย่างมีจุดหมาย ความสาวแย้มพรายดุจดอกไม้ล่อแมลง มอเตอร์ไซค์คันหนึ่งไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน ขับเข้ามาประกบรถของนาลี คนขี่นั้นเป็นชายร่างเพรียว สวมเสื้อแจ็คเก็ตสีดำ ศีรษะสวมหมวกกันน็อกเต็มใบ ปกปิดใบหน้ามิดชิด ยังไม่ทันที่นาลีจะหันมามอง ชายคนนั้นก็ชักปืนออกมาจ่อยิงใส่เธอ ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้เมื่อหลายเดือนก่อน ณ โรงเรียนมัธยมชื่อดังแห่งหนึ่ง ที่ห้อง ม.5/2 ในห้องเรียนกำลังสนุกสนานกับการสอนเรื่องเพศศึกษา กับอาจารย์คนสวยร่างอวบอิ่มวัย 30 ต้นๆ อย่าลืมนะนักเรียน ครูกำชับ เมื่อเราจะมีเพศสัมพันธ์กัน จะต้องสวมถุงยางอนามัยทุกครั้ง จึงจะช่วยป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ และผู้หญิงก็จะไม่ท้องก่อนที่ยังไม่พร้อม ส่วนคุณผู้ชายก็ต้องเลือกถุงยางที่มันพอดีกับขนาดของตัวเอง มันจะได้ไม่หลุดระหว่างปฏิบัติการ ว่าแล้วครูก็หันไปหานักเรียนชายคนหนึ่งที่ตัวเล็กกว่าเพื่อนในห้อง อย่างเธอทองหลอด เธอรู้ไหมว่าต้องใช้ถุงยางอนามัยไซส์อะไร มันจึงจะไม่หลวม ทองหลอดลุกขึ้น พูดอย่างขึงขังเมื่อถูกครูสบประมาท ขนาดอย่างของผม ถุงยางอนามัยมันใช้ไม่ได้หรอกครับครู ต้องใช้ถุงก๊อบแก๊ปเท่านั้น ทองหลอดว่า เพื่อนทั้งห้องพากันหัวเราะกันยกใหญ่ ครูครับ นักเรียนชายคนหนึ่งถามเมื่อสิ้นเสียงหัวเราะ ผมได้ยินมาว่า จะมีคนเอาตู้ขายถุงยางอนามัยมาติดตั้งไว้ในโรงเรียนหรือครับ เขาก็ว่ากันอย่างนั้นนะ แต่ครูว่ามันไม่เหมาะสม ครูไม่เห็นด้วย ครูว่าพร้อมกับส่ายศีรษะ อ้าว ไม่เหมาะสมยังไงคะ ก็ครูแนะนำให้ใช้ถุงยางกันไม่ใช่หรือ นักเรียนหญิงคนหนึ่งสงสัย ก็ที่นี่มันโรงเรียน ทั้งวันมีแต่เวลาเรียน ไม่ได้มีชั่วโมงเซ็กร่วมอยู่ด้วย พวกเธอจะเอาเวลาไหนไปใช้ถุงยางกัน ก็ใช้กันตอนเช้ามาโรงเรียน ใช้ตอนบ่ายระหว่างพักกลางวัน และใช้หลังเลิกเรียนไงคะ นักเรียนหญิงคนเดิมว่า หรือไม่ก็ใช้กันหลังห้องเรียนตอนครูเผลอก็ได้ ครูอ้าปากค้าง นักเรียนหญิงที่เป็นหัวหอกในกลุ่มพูดขึ้นบ้าง ถ้าเขาจะมาติดตั้งตู้ถุงยางอนามัยที่โรงเรียน หนูขอเสนอให้มีการสร้างม่านรูดในโรงเรียนด้วยนะคะ มันจะได้ใช้ถุงยางกันอย่างแพร่หลายปลอดภัยและสะดวก หนูขี้เกียจเสียเวลาพากิ๊กแวะข้างทางหลังเลิกเรียน มันอันตราย เกิดอารมณ์ตอนไหนก็จูงมือกันเข้าม่านรูดในโรงเรียนตอนนั้นเลย หนูว่าห้องน้ำมันแคบไปค่ะ ว่าไหมพวกเรา เพื่อนๆในห้องต่างตบมือชอบใจ หยุดเลย หยุดเลย ครูคำรามลั่น พร้อมกับฟาดไม้เรียวลงบนโต๊ะ มันยังไงของเธอนะ พูดออกมาได้ไม่อายปาก โตขึ้นคิดอยากจะเป็นโสเภณีของชาติหรือไงกัน นางหมูเผ็ด ไม่ต้องรอให้โตหรอกค่ะ เพราะหนูเริ่มตั้งแต่ ม.1 แล้ว โอ้ย ครูรับไม่ได้ เธอมันอย่าแก่แดดแรดนักนะ เดี๋ยวจะท้องไม่มีพ่อ หมูเผ็ดยิ้มสลอน ทำครูหมั่นไส้ ท่ามกลางเสียงหัวเราะขบขันกับเรื่องเพศศึกษา มีอยู่สองคนที่แอบมองตากันแล้วยิ้มกริ่ม ภายใต้รอยยิ้มนั้นมีอะไรบางอย่างแอบแฝง นาลีกับสมชายเริ่มมีความรู้สึกต่อกันมาระยะหนึ่งแล้ว ความใคร่กำลังชักนำทั้งคู่ไปสู่การร่วมรักอย่างใคร่รู้ใคร่สัมผัสระหว่างเพศของกันและกัน ตั้งแต่เริ่มชอบกันหลังเลิกเรียนทุกวัน ก็จะมีสมชายขี่รถจักรยานยนต์เคียงคู่ตามไปส่งนาลีถึงบ้าน ในตอนเช้าชายก็จะดักรอนาลีอยู่ที่ปากทางเข้าหมู่บ้าน เพื่อเจอกับเธอ ก่อนจะขี่รถตีคู่มาโรงเรียนด้วยกัน นาลีนั้นเป็นคนน่ารัก ผิวขาวหุ่นดี มีหนุ่มๆทั้งในโรงเรียนและนอกโรงเรียนคอยจีบอยู่เสมอ สมชายจึงต้องรับศึกหนักหน่อยกับการทำให้นาลีพึงพอใจเก็บหัวใจไว้กับเขานานๆ หลังเลิกเรียนเย็นวันนั้น ก็เป็นอีกวันที่สมชายขี่รถจักรยานยนต์เคียงคู่กลับบ้านไปพร้อมกับนาลี ทว่าระหว่างทางท้องฟ้าก็มืดทะมึนมา พร้อมกับสายลมแรงกระหน่ำ ทำเอารถเล็กแทบปลิวถลาตกคลอง แล้วฝนห่าใหญ่ก็เทลงมา ราวกับฟ้าถล่ม มืดฟ้ามัวดินจนมองไม่เห็นทางข้างหน้า ลี เราว่าแวะหลบฝนที่บ้านเราก่อนดีไหม ชายตะโกนแข่งกับเสียงฝน ขี่รถกลับบ้านแบบนี้มันอันตรายนะ ก็ดีเหมือนกัน เราคงไปไม่ถึงบ้านแน่เลย ฝนตกหนักขนาดนี้ นาลีว่า แล้วขับมอเตอร์ไซค์ฝ่าสายฝนตามหลังชายไป เพราะอีก300 เมตรเท่านั้นก็จะถึงบ้านของชาย แต่บ้านของเธอยังเหลืออีกตั้งไกล บ้านของสมชายเป็นบ้านสองชั้น ครึ่งปูนครึ่งไม้ รอบบ้านล้อมด้วยกำแพง มีต้นมะขามกับต้นมะยมเคียงคู่กันอยู่ที่หน้าบ้าน กิ่งก้านสั่นโยกด้วยแรงลมพายุพัดอย่างน่ากลัว เสียงฟ้าผ่าดังอยู่ไม่ไกล ทั้งสองรีบพากันเข้าบ้าน ภายในบ้านเงียบเชียบไม่มีใครอยู่ พ่อแม่นายไปไหน นาลีถาม พ่อแม่เราไปขายของที่ตลาด ดึกๆจึงจะกลับ ชายตอบ จ้องมองร่างบางตรงหน้าตาไม่กระพริบ เสื้อนักเรียนสีขาวบางกลายเป็นสีเนื้อ จนมองเห็นเสื้อชั้นในสีชมพูที่เด็กสาวใส่ นาลีมีหน้าอกที่โตกว่าอายุมาก จึงดึงดูดสายตาของเพื่อนชายที่จ้องมองไม่วางตา มองอะไรเราชาย นาลีส่งเสียงดุหน้าแดง ชายหัวเราะแก้เขิน ก็มองเธอนั่นแหละ ดูสิ สั่นเป็นลูกนกไม่มีขนเชียว ก็มันหนาวนี่นา มาขึ้นไปบนห้องเรา เดี๋ยวจะหาเสื้อผ้าให้เปลี่ยน จะได้อุ่นๆ สมชายคว้าข้อมือนาลีฉุดขึ้นไปบนห้องของเขา ห้องนอนของสมชายค่อนข้างรกไม่เป็นระเบียบ ดีที่ไม่มีก้นบุหรี่และขวดเหล้า แต่ที่ทำให้ชายรู้สึกอายจนทำอะไรไม่ถูก ก็เป็นหนังสือโป๊ที่วางอยู่บนที่นอน ชายรีบเก็บหนังสือโป๊ลงใต้เตียง ป้ายข้อกล่าวหาไปให้เพื่อน เมื่อถูกเพื่อนสาวมองด้วยสายตาไม่ไว้วางใจ ของไอ้บอยมันน่ะ มันเอามาฝากไว้ ชายพูดแล้วหาเสื้อผ้ามาให้นาลีเปลี่ยน เอานี่เสื้อผ้าของเรา เธอน่าจะใส่ได้อยู่นะ นายออกไปข้างนอกสิ เราจะเปลี่ยนชุด นาลีพูดเมื่อชายยังคงหน้าด้านมองเธอแก้ผ้าไม่หยุด สมชายทำอิดออด ความต้องการฉายขึ้นในดวงตา เพราะรอเวลาแบบนี้มานานแล้ว เขาคิดสองจิตสองใจว่าจะออกไปหรือไม่ แต่ในที่สุดแรงขับเคลื่อนทางกายมันก็มากกว่าแรงขับเคลื่อนทางจิตใต้สำนึก หนุ่มน้อยโผเข้ากอดร่างบางทันที อุ๊ย ไม่เอาชาย อย่าทำแบบนี้ นาลีตกใจเสียงสั่น เราเพิ่งคบกันเป็นแฟนเองนะ แต่ฉันชอบเธอมาตั้งแต่ม.1แล้วนะ เธอไม่รักฉันเลยหรือไง นาลี ไม่เอาชาย อย่าทำแบบนี้ ปล่อยฉัน ฉันจะกลับบ้าน ชายขอมีอะไรด้วยหน่อยนะลี ชายสัญญาว่าจะรับผิดชอบและจะไม่รักใครนอกจากลีคนเดียว ไม่เอาชาย ลียังไม่พร้อม เดี๋ยวท้อง ไม่ท้องหรอก ชายจะเอาออกมาแต่ข้างนอกนะ นะนะนะ ขอมีอะไรด้วยหน่อย แม้นาลีจะห้ามยังไง แต่ชายก็ไม่ฟัง ใช้แรงปลุกปล้ำเธอให้ได้ นาลีรู้สึกว่าตัวเองโง่ไปที่ตามชายมาที่บ้านของเขา แต่เมื่อถูกรบเร้าหนักเข้า เธอก็ยอมแพ้ ปล่อยให้ชายได้กลืนกินเธอ ร่างบางร้อนวูบวาบกับครั้งแรกของชีวิต เธอส่งเสียงครางต่ำๆ เมื่อเพื่อนชายเล้าโลมเธออย่างอ่อนโยน ก่อนจะค่อยๆ ทวีความร้อนแรงขึ้น จนทั้งสองเสร็จสมไปพร้อมกัน ถุงยางอนามัยไร้ความหมาย โอกาสอาจหลุดมือหากมัวออกไปซื้อถุงยาง ความบริสุทธิ์แทรกผ่านความบริสุทธิ์ ดูดดื่มซึมซับเป็นรักที่ซาบซ่าน แต่ความซาบซ่านนั้นก็คงอยู่ได้ไม่นาน จะแปรเปลี่ยนเป็นกรดด่างกัดกินจิตใจ สายฝนยังคงโปรยปราย ส่งเสียงร้องกระหึ่ม แม้จะเป็นเวลา 6 โมงเย็น แต่ฟ้าก็มืดลงแทบมองไม่เห็น ราวกับว่าเป็นเวลา 1 ทุ่ม ยายทอง หญิงชราวัย 70 ปี นั่งอยู่บนแคร่ ชะเง้อคอมองทางอย่างเป็นกังวล ที่มืดค่ำป่านนี้ยังไม่เห็นหลานสาวกลับมาบ้าน ยิ่งคิดก็ยิ่งเป็นห่วง กลัวว่าหลานสาวจะเกิดอุบัติเหตุ ถูกรถชนตายเหมือนวัยรุ่นในหมู่บ้านเมื่ออาทิตย์ก่อน หลานสาวคนเดียวรักปานแก้วตาดวงใจ ถ้าเป็นอะไรไป หัวใจของคนเป็นยายคงขาดสะบั้นแน่ๆ แต่เมื่อสายตาฝ้าฟางมองเห็นแสงไฟจากรถจักรยานยนต์ขับฝ่าสายฝนรินเบาๆ เข้ามา ก่อนจะจอดที่ใต้ชายคากว้าง ยายทองก็ยิ้มดีใจ ร้องถามหลานสาวออกไป กลับมาแล้วเหรอยายหนู ยายเป็นห่วงแทบแย่ หลบฝนอยู่ใช่ไหม ถึงได้เพิ่งกลับมามืดค่ำอย่างนี้ นาลีจอดรถไว้พร้อมกับตอบยาย จ้ายาย หนูรอให้ฝนมันซาลงก่อนจึงมา ยายโมโหฝนที่ทำให้หลานสาวต้องลำบาก ฝนห่านี่มันก็ตกหนักตกนานเสียจริง ดูสิ เสื้อผ้าหลานยายเปียกยับเลย รีบไปอาบน้ำเช็ดตัวให้แห้งเร็วๆ เดี๋ยวจะไม่สบาย เห็นไหม ตัวซีดหมดแล้วเนี่ย ค่ะยาย นาลีรีบเดินผ่านยายไปอย่างโล่งอก ที่ยายไม่เซ้าซี้อะไรมากความไปกว่านี้ แต่แม่ของเธอมองมาสายตาแปลกๆ ขณะทำกับข้าวอยู่ในครัว บ้านนี้มีกันอาศัยอยู่สี่ชีวิต นาลี แม่พา พ่ออ้วน และยายทอง ฐานะทางบ้านดูภายนอกอาจพอมีหน้ามีตาอยู่บ้าง แต่เบื้องหลังแม่ของนาลีเป็นหนี้นอกระบบบานเบอะ ทุกเย็นเสียงที่เธอได้ยินจะเป็นเสียงถกเถียงกันของแม่กับพ่อเรื่องหนี้สิน เธอได้ยินปัญหาของทางบ้านมานาน จนเบื่อและอยากจะหนีออกจากบ้าน แต่นาลีก็สงสารยาย กลัวว่ายายจะเหงา ไม่มีใครดูแล ตัวยายเธอนั้นก็คงเอือมระอาลูกสาวกับลูกเขยไม่น้อย ถึงได้ทำหูยานหูตึงจนติดเป็นนิสัย จะบ่นให้ใครก็ไม่กล้า เพราะกลัวว่าเขาจะไม่เลี้ยงดูคนแก่อย่างแก เย็นนั้น นาลีรู้สึกเป็นกังวลใจอย่างมาก เธอกระสับกระส่ายด้วยกลัวว่าท้องจะโตขึ้นมา ที่ดันไปมีอะไรกับเพื่อนชาย เธอจึงตัดสินใจไปขอเงินจากยาย เพื่อเอาไปซื้อยาคุมฉุกเฉิน แต่เธอไม่ได้บอกหรอกว่าเอาเงินไปซื้อยาคุม แม้ยายจะคาดคั้นถาม แต่เธอก็มีคำโกหกติดปากอยู่แล้วว่า ซื้อของมาทำรายงานส่งครู เมื่อกลับมาจากซื้อยา นาลีก็รีบเข้าห้องของเธอ เอายาคุมฉุกเฉินออกมาดู เธอรู้สึกว่าการมีอะไรกับผู้ชาย มันเหมือนกับการเป็นโรคเรื้อรังบางอย่าง ที่ต้องกินยาคุมไปตลอด ไม่งั้นท้องอาจจะโตขึ้นมาก็ได้ สงสัยคราวหน้าต้องใส่ถุงยางป้องกันแล้วสิเรา เธอยังคิดว่ามันจะเกิดขึ้นอีก ว่าแต่ใส่ถุงยางกับไม่ใส่ถุงยาง รสชาติมันต่างกันยังไงนะ กินตามที่บอกนะหนู แต่ถ้าพลาดท้องขึ้นมา ก็มาหาได้นะ ที่นี่ช่วยได้ แต่อย่าปล่อยให้มันหลายเดือนนักล่ะ เดี๋ยวมันจะกำจัดออกยาก นาลีฟังแล้วขนลุก เมื่อคิดถึงสิ่งที่คนขายยาพูด ถ้าเธอเกิดท้องขึ้นมา เธอจะกล้าทำแท้งไหม สาวน้อยแกะเม็ดยาคุมฉุกเฉิน แล้วกลืนมันลงคอ ขณะที่เธอกำลังกินยาคุมฉุกเฉินอยู่นั้น แม่ของเธอก็โผล่หน้าเข้ามา นาลี นั่นลูกทำอะไร เสียงแม่ดังอยู่หน้าประตู ทำเอานาลีตกใจ จนแทบสำลักยาคุมออกมา หนูกำลังหาหนังสืออ่านอยู่นะคะ เธอแก้ตัว ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวลงไปกินข้าวนะ แม่พูดแล้วเดินไป คืนนั้นนาลีนอนไม่หลับ กระสับกระส่าย คิดถึงแต่เรื่องที่เกิดขึ้น ว้าวุ่นกับใจตัวเอง พ่อกับแม่ก็เริ่มถกเถียงกันเรื่องหนี้สินกันตามเคย เสียงของพ่อดังแทรกเข้ามาในห้อง บอกกี่ครั้งแล้วว่าอย่าไปกู้เงินนอกระบบพวกนั้น เป็นไงล่ะ กู้เขามา 50,000 ตอนนี้ทั้งต้นทั้งดอกปาเข้าไปเป็น 150,000 แล้ว จะมีปัญญาไปหาเงินที่ไหนมาใช้หนี้เขา คนเป็นเมียตวาดใส่ด้วยความโมโห ก็เงินมันไม่พอใช้นี่ ถ้าไม่กู้ไม่ยืม จะเอาที่ไหนมาซื้อข้าวซื้อน้ำแดก ประหยัดใช้ไม่เป็นหรือไง คนเป็นสามีขึ้นเสียง โอ๊ย ก็อยากจะประหยัดอยู่เหมือนกันนั่นแหละ แต่จะประหยัดยังไงไหว ค่างวดรถก็ต้องผ่อน เงินค่าไปโรงเรียนของอีนาลีก็ตกวันละ100-200 ไหนจะค่าน้ำมันรถ ค่าน้ำค่าไฟ เงินหาได้เดือนหนึ่งไม่ถึงหมื่น แล้วมันจะพอใช้หรือ มีสมองคิดบ้างสิ ถ้ามันยุ่งยากนัก ก็ขายบ้านมันซะเลย เหลือใช้หนี้เท่าไหร่ ก็ไปหาซื้อที่อยู่ถูกๆที่อื่นอยู่ เออ ในสมองมึงคิดได้แค่นี้เองหรือ นี่มันบ้านแม่กูนะ กูไม่มีวันขายเด็ดขาด ต่อไปลูกเราก็ต้องเข้ามหาลัย แล้วจะเอาเงินที่ไหนส่งลูกเรียน ถ้าไม่มีเงินเรียน ก็ไม่ต้องให้มันเรียน ส่งมันไปอยู่กรุงเทพกับป้าของมัน ให้มันไปหางานทำที่นู่นเลย นาลีนอนฟังพ่อกับแม่เถียงกัน จู่ๆน้ำตาก็ไหลออกมา เธอเบื่อเสียงของพ่อกับแม่ จนนึกอยากจะหนีไปอยู่ที่ไหนสักแห่งที่มีความสุขกว่านี้ เธอหยิบมือถือขึ้นมาแล้วโทรหาเพื่อนชาย ทำอะไรอยู่ นาลีถามเมื่อชายรับโทรศัพท์ กำลังคิดถึงที่รักอยู่ สมชายตอบ ที่รักคนไหน ก็คนที่กำลังคุยอยู่ด้วยนี่ไง นาลียิ้มกิ่มเมื่อได้ฟังคำหวานๆของอีกฝ่าย เขารู้สึกเบื่อๆ พรุ่งนี้เราโดดเรียนไปหาที่เงียบๆอยู่กันสองคนดีไหม นั่นแน่ ติดใจหรือจ๊ะเมียจ๋า ถึงได้อยากมีเวลากับผัว สมชายเย้าหัวเราะคิกๆ ทุเรศ นาลีตะคอกใส่เสียงดัง ไม่คุยด้วยแล้ว เล็กเท่าของแมวมาทำเป็นคุยแหวะ หลังจากวันนั้นเป็นต้นมา นาลีก็ปล่อยเนื้อปล่อยตัวให้กับเพื่อนชายโดยไม่หวงแหน ก่อนมาถึงโรงเรียนในตอนเช้า เธอก็จะแวะมีอะไรกับสมชายที่บ้านของเขา และก่อนกลับถึงบ้านในตอนเลิกเรียน นาลีก็จะแวะมีอะไรกับสมชายอีกเหมือนกัน วันไหนหยุดเรียน นาลีก็ออกไปเที่ยวกับสมชาย จนบางครั้งก็กลับบ้านดึกดื่น จนแม่ของเธอบ่นไปหลายครั้ง มันเป็นไปตามธรรมชาติของวัยรุ่นที่ยากจะควบคุม แม้บางช่วงเวลา นาลีจะรู้สึกว่าระหว่างเธอกับสมชายมันไม่ใช่อย่างที่ฝัน แต่สาวน้อยก็ยังไม่มีทางเลือกที่ดีไปกว่าเพื่อนชายคนนี้ ณ ห้องสมุดของโรงเรียนในเย็นวันหนึ่ง ก็เป็นอีกครั้งที่นาลีกับสมชายใช้เป็นที่พอดรักกัน แม้จะเปิดหนังสือวางไว้บนตัก แต่ก็ไม่ได้อ่านหนังสือ อาจเป็นเพราะกำลังนั่งอ่านใจกันและกันอยู่กระมัง สายลมเย็นพัดผ่านเข้ามา หัวใจของทั้งสองเต้นระรัว เมื่ออยู่กันสองต่อสองในความเงียบ เมื่อสบโอกาสชายก็ยกหนังสือเล่มโตขึ้นบังหน้า ก่อนจะขโมยจูบแก้มสาวน้อย นาลีร้องอุ๊ย ก่อนจะรับจูบของเพื่อนชายด้วยความคุ้นเคย สัมผัสลิ้นกันแทนคำพูด สบตากันแทนความห่วงใย แต่เมื่อได้ยินเสียงฝีเท้าของคนเดินเข้ามา ทั้งสองก็ขยับออกห่างจากกัน ทำตัวเป็นปกติท่ามกลางหัวใจที่เต้นระทึก เมื่อเสียงฝีเท้านั้นเงียบลง สมชายก็เริ่มคุยหยอกเย้ากับนาลีต่อ อย่างไม่แคร์สายตาหนึ่งที่แอบมองอยู่เงียบๆ จนกระทั่งสายตานั้นอดรนทนไม่ไหว ร้องออกมา แหวะ ความหวานของสมชายกับนาลีทำให้คนขี้อิจฉาถึงกับอ้วกใส่ เสียงนั้นเป็นเสียงของหมูเผ็ดนั่นเอง เธอผ่านมาได้ยินคนพอดรักกันจึงทนไม่ได้ เพราะก่อนหน้านี้หมูเผ็ดก็เคยชอบกันกับสมชายมาก่อน แต่ภายหลังสมชายกลับหันมาชอบนาลี จึงทำให้หมูเผ็ดช้ำใจ และหมั่นไส้นาลีทุกครั้งที่เห็นหน้า แม้จะเรียนอยู่ในห้องเรียนเดียวกัน แต่ก็แทบไม่มองหน้ากันเลย ยิ่งมาเห็นตามตาแบบนี้ หัวใจก็เหมือนไฟจี้ มันเป็นอะไรที่น่าอิจฉา แต่ก็เป็นอะไรที่น่ารำคาญตาสำหรับคนที่ต้องตกเป็นผู้แพ้อย่างหมูเผ็ด นาลีหันมาเห็นหมูเผ็ดทำอ้วกใส่ก็หน้าบึ้ง แต่เดิมทั้งสองก็ไม่กินเส้นกันอยู่แล้ว ยิ่งมาชอบผู้ชายคนเดียวกัน ก็ยิ่งแค้นกันไปใหญ่ แกเป็นอะไรของแกยายหมูพะโล้ นาลีตะคอกใส่ พยาธิตัวตืดมันคลานขึ้นมาออกทางปากเธอหรือไง ถึงมาอ้วกตรงนี้ หมูเผ็ดโต้กลับทันที ปากกูไม่มีพยาธิหรอก อีงูดินกินลึก แต่ฝ่ามือกูมีตบ ถ้างั้นมึงก็เข้ามาสิ อีหมูเผ็ด กูไม่กลัวมึงหรอก หมูเผ็ดทนไม่ไหว ปรี่เข้ามาตบกับนาลี ทั้งสองเปิดศึกตบกันฉากใหญ่ ก่อนที่สมชายจะแยกทั้งสองออกจากกันอย่างทุลักทุเล หมูเผ็ดล้มตึงลงเมื่อโดนนาลีถีบเข้าอย่างจัง มึงระวังตัวไว้เลยอีนาลี กูเอาคืนแน่ หมูเผ็ดชี้หน้าขู่อย่างสุดแค้น เออ มึงคิดว่ากูกลัวมึงเหรอ กูไม่กลัวน้ำหน้าอย่างมึงหรอก นาลียังคงท้าทาย นับแต่นั้นหมูเผ็ดก็คอยจ้องแต่จะหาเรื่องนาลีอยู่ไม่หยุด 2 อาทิตย์ต่อมาขณะที่นาลีกำลังจะกลับบ้านหลังเลิกเรียน เรื่องไม่เป็นเรื่องก็เข้ามาหาเธออีก หมูเผ็ดเดินปรี่เข้ามา แทบจะผลักเอาร่างบอบบางของนาลีกระเด็น นาลี ถ้ามึงแน่จริง เดี๋ยวไปเคลียร์กันที่หลังโรงเรียน หมูเผ็ดพูดก่อนจะเดินชนไหล่นาลีออกไป นาลีอยากให้เรื่องนี้มันจบๆไปสักที มันไม่มีความสุขเลยกับการนั่งเรียนอยู่กับเพื่อนร่วมห้องที่จ้องเป็นศัตรูอยู่ตลอด เธอจึงไปตามคำท้า มันไม่ใช่สันดานของเธอเลย กับการสร้างคู่แค้น สร้างศัตรู แต่ก็หนีไม่พ้นที่จะเผชิญหน้า ตัวเธอนั้นเป็นคนเงียบๆ ติ๋มๆ แต่ถ้าให้โกรธแล้วก็ไฟนรกดีๆนี่เอง ใครล่ะว่านักเลงมีแต่ผู้ชาย ผู้หญิงก็ใช่ย่อยนะสมัยนี้ เย็นนั้นทั้งสองฝ่ายมาเผชิญหน้ากันตามที่นัด นาลีมีเพื่อนตายตามมาเป็นเพื่อนด้วยสามคน ส่วนหมูเผ็ดมีเพื่อนร่วมแก๊งที่มารออยู่ก่อนแล้วถึงห้าคน มึงจะเอายังไง หมูเผ็ดแผดเสียงเมื่อนาลีมาถึง แกนั่นแหละจะเอายังไงกับฉัน ทำไมชอบหาเรื่องฉันไม่จบไม่สิ้น นาลีถามด้วยความเหนื่อยหน่ายใจ ก็มึงแย่งผัวกู หมูเผ็ดเริ่มเข้าประเด็น เอ้า ก็เขาไม่รักแก แกจะมาโกรธฉันหาพระแสงอะไร นาลีว่าด้วยเหตุผลอย่างแสบคัน หมูเผ็ดผลักนาลีอย่างโมโหร้าย กูเหม็นหน้ามึง เห็นหน้าแล้วจะอ้วก มึงยังมีจมูกให้ดมกลิ่นอยู่อีกเหรอ ยายหมูจมูกฝ่อ เมื่อถูกว่าเป็นคนไม่มีดั้ง หมูเผ็ดก็ระเบิดความป่าเถื่อนออกมา อีนาลี มึงตาย หมูเผ็ดกระโดดเข้าตบนาลีอย่างไม่ยั้งมือ แต่ก็ใช่ว่านาลีจะถูกมัดมือมัดเท้าไว้เสียเมื่อไหร่ นาลีจึงโต้ตอบกลับไปด้วยมือด้วยเท้าของเธอเช่นกัน เอาเร็วโว้ย ตีกันแล้วโว้ย เพื่อนที่มาด้วยกันต่างส่งเสียงเชียร์ให้เพื่อนของตนชนะ ใครคนหนึ่งในกลุ่มนั้นรีบหยิบโทรศัพท์มือถือออกมาแล้วถ่ายคลิปวิดีโอไว้ นาลีนั้นถึงจะรูปร่างบอบบางกว่าหมูเผ็ด ทว่าเธอก็เป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลของโรงเรียน แข็งแรงและมือหนัก หมูเผ็ดที่ไม่ค่อยสนใจเรื่องการออกกำลังกาย เอาแต่กินและหมกมุ่นอยู่กับการเล่นมือถือ จึงสู้นาลีไม่ค่อยได้ กลายเป็นกระสอบทรายให้นาลีซ้อมมวยไปเสียงั้น ทั้งเนื้อทั้งตัวของหมูเผ็ดไม่มีอะไรจะสู้นาลีได้เลย นอกจากหัวใจที่ใหญ่คับฟ้า เมื่อสู้นาลีไม่ได้ดังที่ใจคิด หมูเผ็ดจึงได้แต่ฝังความแค้นไว้ในใจ ทั้งสองแยกย้ายกันกลับบ้าน ต่างก็เจ็บเนื้อเจ็บตัวกันไปทั้งสองฝ่าย วันต่อมาเมื่อครูทราบเรื่องการทะเลาะกันของนาลีกับหมูเผ็ด จึงเรียกทั้งสองฝ่ายเข้ามาพบเพื่อจบปัญหากัน สรุปในวันนั้นนาลีเป็นฝ่ายถอย เธอขอย้ายห้องเรียนไปเรียนห้องอื่น เพื่อเลี่ยงการเผชิญหน้ากับหมูเผ็ดที่ยังคงเรียนอยู่ในห้องเดิม จบกันแค่นี้นะพวกเธอ ครูพูด ถ้ามีเรื่องกันอีก ครูจะไล่พวกเธอออกจากโรงเรียนนี้ทั้งสองคนเลย เข้าใจกันแล้วนะ นาลีคิดว่ามันคงจบแค่นี้ แต่ไม่เลย ถัดมาในวันหนึ่งที่ห้องน้ำหญิงของโรงเรียน ขณะที่เธอกำลังทำธุระส่วนตัวอยู่ในห้องน้ำและคิดอยู่ในใจว่าจะย้ายไปเรียนที่อื่น เธอบ่นเรื่องนี้กับยายแล้ว แต่ยายไม่เห็นด้วย เพราะโรงเรียนที่เธอจะย้ายไปเรียนนั้น เป็นโรงเรียนเอกชนที่มีค่าเทอมแพงกว่าโรงเรียนของรัฐบาลที่เธอเรียนอยู่ตอนนี้ หากว่านาลีตัดสินใจย้ายออกไปเรียนที่นั่น ก็จะยิ่งเป็นการเพิ่มภาระให้กับทางบ้านหนักขึ้นไปอีก ยายจึงบอกให้เธออดทนเอา ไปอยู่ที่ไหนมันก็มีปัญหาเหมือนกันทั้งนั้น ถ้าเราไม่รู้จักอดทน อดกลั้น มันก็อยู่ไม่ได้ เขาโต้มาก็อย่าไปโต้ตอบ ในเวลานั้นเอง นาลีก็ได้ยินเสียงคนกระทืบเท้าเข้ามาในห้องน้ำแล้วกดโทรศัพท์ดังตุ๊ดๆก่อนที่เสียงผู้หญิงคนนั้นจะพูดออกมาอย่างน่าตกใจ พี่เต้เหรอ นี่ฉันเองนะ ตอนนี้ฉันมีปัญหา พี่ช่วยฉันหน่อยได้ไหม ฉันอยากฆ่าคน นาลีถึงกับสะดุ้งจนเยี่ยวเล็ด เพราะนั่นเป็นเสียงของหมูเผ็ด ขอบคุณที่รับฟังมาจนจบ โปรดกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดในตอนต่อไป